อย่าไปให้ค่า บ้านแม่สมศรีก็ไม่ใช่ว่าไม่มีนะคอมเมนต์หลังบ้านก็มีเหมือนกันนะคะแต่ว่า อ่าให้ติดอยู่หลังบ้านแบบนั้นนะคะเพื่อนๆคะอ่าเรามา เรามาพูดแต่สิ่งดีๆเรามาเอาเอาแค่อ่าพลังบวกดีกว่าพี่น้องคะบ่อยากจะไปให้บ่อยากจะไปให้คาเลยมีคนรักก็มีคนเกลียดเป็นธรรมดาแต่ว่าบอกเลยว่าตอนนี้รักมีแต่ดีกับดีพลังบวกในสาวน้อยเพชรบ้านแพงพลังในอ่าคาถาที่บอกว่าอุ๋งอิงอุ๋งอิงนี่บอกเลยว่ามาเหนือทุกสิ่งพี่น้องคะมาเหนือทุกสิ่งขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจคุณพี่ทวีทวีชัยแปดแปดคุณพี่สายันโคศรีอุ่นขอบคุณสุผู้สุคนแม่โบไปจัดเวทีนะคะแม่โบไปจัดเวทีรอเลยนะคะอ่าอีกไม่นานเดี๋ยวแม่สมศรีก็จะลงแล้วพี่น้อง <laughs> หิวเข่าแห้งได้พี่น้องขาตอนนี้ตั้งแต่เลิกงานมายังบ่ทันได้กินเข่าเลยนั่งเว้าจ้อยจ่อยจ่อยนั่งเว้านั่งดันพี่น้องคะขอบคุณทุก love ทุกไลค์พี่น้องคะป๊าดมือนี่เกือบสามร้อยไลค์ข่อยดีใจหลายข่อยดีใจหลายขอบคุณสู้ผู้สุคนสำหรับเพื่อนๆพี่ที่เขามาใหม่ อ่าแม่สมศรีก็ดีใจ ตลอดทุกครั้งที่แม่สมศรีขึ้นขึ้นไล่เพื่อนๆพี่ก็มาให้กำลังใจเสมอขอบคุณสู้ผู้สู้คนค่ะพี่น้องพลังพลังในอ่าพลังบวกพลังใน เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงสุดยอดค่ะพี่น้องค่ะสุดยอดจริงๆขอบคุณพี่อุดมนะคะสวัสดีนะอุดม อุดมสมสมสิทธิ์นะคะที่มาให้กำลังใจนะคะอีกแค่ไลค์เดียวพี่น้องอีกแค่ไลค์เดียวก็สามร้อยไลค์ดีใจหลายหัวใจฟูฟู love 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 ค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณสู้ปู่สุคนด้วยค่ะพี่น้องขอบคุณนะคะหกวันหกวันหกหกวันหกคืนแล้วครับปั่นให้อีหลายังไม่ได้นอนแมนป่ะค่ะพักผ่อนนะคะพักผ่อนนะคะตอนนี้ที่เมืองไทยเป็นเวลาพักผ่อนเดี๋ยว เอฟ ซี ทางยุโรปจะปั่นต่อให้เองไม่ต้องห่วงนะคะจะอัปเดตให้เพื่อนๆได้ได้ ได้ชมกันเรื่อยๆว่ายอดวิวเพิ่นตอนเนี่ยไปฮอดไซแล้วพี่น้องค่ะแต่บอกเลยว่าห้าล้านวิวนะพี่น้องแค่เหนาะๆด้วยค่ะห้าล้านวิวอยู่แค่เอื้อมนะคะขอบคุณนะคะคุณพี่เขาว่าผมบ้านะคะอ่าให้แม่กินข้าวให้เรียบร้อยก่อนเด้อ <laughs> ให้แม่กินข้าวให้เรียบร้อยก่อนเด้อแม่ไม่รีบอยากอยากให้แม่กินข้าวให้แม่เนี่ยตอนนี้ไม่ได้กินข้าวเว้าไปนี่พี่น้องข่อยย่านเด้อค่ะ <laughs> ข่อยย่านข่อยรับกลางไหลพี่น้องค่ะขอบคุณสู้ปู่สุคนขอบคุณหัวใจฟูฟูเลยนะคะ สามร้อยสี่ไลค์สำหรับวันนี้นะคะ เอฟ ซี อีหลาน้อยน่าฮักเสมอพี่น้องบ่ต้องอยู่น้ำข่อยโดนนะคะ ไปปันวิวค่ะพี่น้องค่ะไปปันวิวไปเป็นกำลังใจให้เทิงบอโจไปเป็นกำลังใจให้อ่า สาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดไปลุ้นกันพี่น้อง ไปลุ้นนำกันมื้ออื่นเนี่ย ไปลุ้นนำกันว่ามื้ออื่นเนี่ยบอสโจปล่อยเพลงออกมาเฮาต้องซอยกันดันนะคะซอยกันดันให้เพิ่นเคียงคู่กันไปค่ะพ่อลูกคู่บุญเนี่ยให้เพิ่นเคียงคู่กันไปนะคุณพี่ภูผา พาลาสีลาสี ใส ถ้าแม่สมศรี อ่านชื่อผิดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะ ปั่นต่อค่ะปั่นค่ะ เราไม่แผ่วแน่ๆค่ะ เราไม่แผ่วแน่ๆนะคะ พี่น้องคะขอบคุณสู่ผู้สุคนอ่า <laughs> พี่น้องปลื้มใจปลื้มใจหลายปลื้มใจหลายเลยแบบว่า หัวใจฟูฟูหัวใจฟูฟูต้องกราบขอบพระคุณสู่ผู้สุคนนะคะ พี่น้องคะไปค่ะ ไปปั่นยอดวิวกันค่ะบ่ต้องอยู่นำข่อยโดนนะคะพี่น้องคะหน้าที่ของ เอฟ ซี ก็คือไปปั่นยอดวิวให้อีหลาน้อยนะคะ พี่น้องสมควรแก่เวลาแล้วชั่วโมงกว่าๆแล้วพี่น้องคะข่อยสิเป็นลม <laughs> ข่อยสิเป็นลมข่อยดีใจข่อยดีใจว่า เอฟ ซี มาหลายมาให้กำลังใจหลาย และอีกอย่างข่อยไปเฮ็ดงานกลับมาพี่น้องไปเฮ็ดงานกลับมาข่อยเปิดอ่าข่อยเปิดเขาเอิ้นว่าอิหยัง ให้แบบว่าเปิดลั่นไว้อะเปิดลั่นไว้พี่น้องคะคืออ่าข่อยเฮ็ด เหมือนแบบว่าเขาเอิ้นว่าจั่งใดเนาะข่อยเอิ้นบ่ถูกนะพี่น้องคะแต่ก็อยากจะบอกตรงนี้เลยว่าขอบคุณสู่ผู้สู่คน ถ้าคำเว้าใดที่แม่สมศรีอ่าเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออ่าขอโทษขออภัยบอกแล้วว่าเรารักในเสียงเพลง เรารักในสาวน้อยเพชรบ้านแพงกำลังใจที่มีต่อสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็จะขอเป็นแบบนี้ตลอดไปค่ะพี่น้อง ชื่นชมอ่าผลงานบ่ว่าเพิ่นจะออกผลงานเพลงใดมากก็ตามแต่เฮาสนับสนุนค่ะ สนับสนุนรักเธอไม่มีข้อแม้นะคะเพื่อนๆค่ะขอบคุณทุกๆ